ยังครับ เดี๋ยวเพิ่งมา สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาโดนหรือเปล่าครับ มา
มาได้สักพักหนึ่งแล้วจ้ะ
โอ้
ช่วงขึ้นบ้านพอดีครับช่วงกำลังทำพิธี
โอ้มาประทันเลย ใช่
อูไหนอูปันนั้น
ไม่เป็นที่คอนเทนเนอร์ ทางไอ้ตรงข้าม
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิติตัง
สาธุภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณี
เรียกเรียกอะไรตีขี่รถไปหา
หลาย
เขาช่องแรกอะเออ
พอดีกินแกงหวายเนาะแม่เนาะแกงหวายไม่อยู่หม้อนึงค่ะ เดี๋ยวเพิ่นกำลังแต่งมาอยู่
เสียบว่าไม่แกงไว้ กินแล้วบอก โอ้ยมันเลยกินจะเสียบแล้วมัน
เด้อเด้อ
แซ่บไปค่ะ
คนนี้บ่แกงหวาย
จ้านี่แหละ แม่คือมาไม่ได้บางยอมมาได้ด้วยแม่กลับไปแกงใหม่ก่อนดีกว่า
ขึ้นได้บ้าขึ้นได้บ้า ขึ้นเลยนะ
สีแดงน่าจะสีสีที่ดินแดงเดี๋ยวจะไปเปลี่ยน
อามาขับมา ยังมาไกลๆใต้
ไปกัน ทำห้อง
แม่ไปโลด
หลานน่ะ
ทำงานต่างเลย เราใกล้ๆต่างเนี่ยเลย
อย่าพาแต่ลูกไข่ละ
เอา
เปิดมา
เอาละ
เอาเขาประเด็นให้นะจ๊ะ
แค่มะขามมาใส่ผ้าขาวมันก็ได้ลูกจะสามจาน จ้า
เลี้ยงที่ภาพบทไฟแม่แม่ภาพภาพคนงานบทไฟดูมาแล้ว
ได้เลยจัดไปก็บอก
ไปจัดมะขามมันไปอื่นบอกมะขามหวานมาใส่ให้ถวายมาเลย
คนก็
เร็วๆเปล่า
เด้ย
ยกขึ้น ยกขึ้นจานก็จานเอาจานมา
โอ้ยได้จานนี่หล่ะแม่นี่
เอาจานขึ้นนี่จานถวายเขา
จาน
เออนี่เด็กก็มาแล้วมะขาม เออไม่อึ้งถวายไม่อึ้งถวาย
ใกล้เพิ่นช่วงนี้ ที่มาแล้ว สั่งไม่ได้เห็นยังไม่ได้
ของนำที่ ไอ้พัก ไอ้พัก
มันเป็นปี ของเขาน่ะล่ะเขาก็เห็นหลายยี่ห้อเนาะ
กระโถนกระโถนครับอันใช่ถุงมากกระโถนกระโถนกระโถน
พนมมือขึ้นครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อุกาสาสาธุโตพันเต ทุขันจาวลันจะ พระสัทธัมมเทสนัง ยาจามะ วิปติปฏิภานังอุตริสามะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาส
สัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอาคาริโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทังจตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสบุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ
บาหุงสหัส
สมภินิมิตสาวุทันตังคีเมฆารังวุติตโครัตเสนมารังทานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยจิตสาปราติงโกรัมปนารวกมาคมกาทยาสังคันเทสุทันตวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราชิริงกจวรังอติมาตภูตังทาวาปิจากมัสนิวสุธานุรันตังเมตังบุเสกวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุทิตตังกมติอาตสุธานุรันตังทาวันติโยชนะปะทังตุลิมารวันตังอินทิปิสังฆตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาตมุทรังอิวภาพินิยาชินจายตุกวัจนัง กายมาเจสันเตนะโสมวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุจกังวิพุทังมเหติงปุตเตระเทระพุจเกนะธรร ปยันโตอินโทปเทสวิชินาชิตวามุนินโทสันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโลคาหติติ